สวัสดีครับผม วันนี้พาเอารถจกนะครับ รถแมคโคร มาลอกสานะครับนี่ ลอกหน้าดินลงอีกนะครับจกลงอีกเพราะว่า มันตื้นนะครับ เวลาผมเปิดน้ำซับเมิร์มาใส่ มันเฮ็ดให้พวก น้ำนะครับ มันซึมซึมไปในดินพวกดินโคลนดินไอ้ตม ดินที่ เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายที่มันไหลลงก้นก้นสานะครับก้นบ่อ ก็เลยเอารถแมคโครนะครับ มาลอกออก เพื่อให้มันเลิกกว่าเก่านะครับ แล้วก็ ให้มันอุ้มน้ำดีกว่าเก่านะครับ ให้มันเหลือแต่ดินพวกดินอุ้มน้ำ เพื่อให้มันเก็บกักน้ำได้ดีนะครับ เพื่อปีหน้าปีในนะครับ ลงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จังน้ำนะครับ มันจังจะเก็บกักไว้ได้ดีนะครับ เพื่อ เอาเข้ามา รดข้าวโพดนะครับนี่ เพราะว่าข้าวโพดมัน ช่วงหน้าร้อนนะครับ น้ำบ่พอ แห้งแห้งนะครับ นี่ก็เลยต้อง เตรียมวางแผนไว้นะครับ เพื่อรองรับ ก็ถือว่าวางแผนช้าอยู่นะครับ ครับวันนี้ก็เลยพามา ชมนะครับ พามาชม พามา ลอกก้นสาก้นบ่อ นะครับ จะเอาดินที่มันเป็นดินทรายออกนะครับนี่ แล้วก็จะเอาดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวก้นบ่อ มาปั้นแทนไว้นะครับ เพื่อบ่ให้น้ำมันซึมไปดินทรายเบิดนะครับ กวดหาดินที่มันอุ้มน้ำดีที่สุดนะครับ พวกเป็นดินทราย เอาออกเบิดเลยนะครับนี่ กวดออกไปเลย บ่ถึง มันต้องยืนสองฝั่งตามที่เนี่ยเบิ่งเนาะ ยืนฝั่งเดียว ฝั่งเดียวจกบ่ถึง หมื่น โอ้ย สองหมื่นนะครับนี่ จกลงไปอีก จกจาก พื้นเก่าลงไปประมาณ สุด สุดมือแมคโครเลยนะครับนี่ เพิ่นจกเป็นไอ้เป็นคิว คิวละยี่สิบห้าบาท ครับ จกลงไปวัดสองหมื่นนะครับนี่ ความกว้างสิบ กว้างสิบเมตร ยาวสามสิบ ยี่สิบเก้า เออ ยี่สิบเก้า ยาวยี่สิบเก้าเมตรนะครับนี่ เธอว่าจะเบิ่งรถจกว่า ฮ้อนปานนี้มื้อแลงยังโทรหามัน มื้อแลงยังมาเบิ่งนะครับ โทรร้านมาเบิ่งรถจก <laughs> รถแมคโคร ข้าวโพดก็เป็นตาลิโตนะครับนี่ ตัวสูงตัวต่ำ เพราะว่า
ที่ได้หยายอมสิไปลืมตัดออกให้รู้ว่าสิมาใหม่
เพราะว่าน้ำมันบ่พอ มันฉีดยาฆ่าหญ้า ไอ้ฉีดยาฆ่าบ้ง อืม ฉีดยาฆ่าหนอน ครับ แปลงห้าไร่ก็ปะน้ำ ปะน้ำโดย บ่แม่นปะ น้ำปลานะครับ ข้าวโพดแปลงห้าไร่น่ะน้ำปะ น้ำบ่พอก็เลย ก็เลยปล่อยนะครับ พอดีเอามาใส่ ตัวน้อยนะครับ เพราะว่า ว่าจะส่งท้ายนะครับก็ส่งท้ายท้ายได้แค่ บ่หลายนาทีนะครับต่อเส้น เปิดแค่สิบยี่สิบนาทีต่อเส้น ก็พอให้มัน เติมกันไปแหน่ ให้เม็ดมันเต็มแหน่จักหน่อยนะครับ ก็เลยเอามาใส่มวลน้อย เพราะว่ามวลน้อยนี่เวลายังอีกหลายนะครับนี่บ่ทันครบสองเดือนอยู่ ย้านมัน เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ <laughs> ย้านมันได้ตัดต้นเขียว ก็เลย มาวางแผนตัวนี้ต่อนะครับ เจาะน้ำก็บ่ได้นะครับ เจาะน้ำเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่ง
แม่นสิได้จ้างเคลียร์ ดิน
อืม จ้าง จ้างเคลียร์อยู่ดอก
เพราะว่าเราสวนเขาจาก
ตอนนี้ อัดน้ำไป เพิ่นสิจกเทื่อละครึ่งนะครับ จกเทื่อละครึ่ง ทางนี้ก็ดูดน้ำไปรดสวนต่อนะครับ สายน้ำพุงเป็นตาตันคัก น้ำมันขุ่นแรงนะครับนี่ โอ้ สิเฮ็ดจั่งใด พอดี เถ้าแก่ครับ เสี่ยเพิ่นว่า นัดกันวันอาทิตย์นะครับ เพิ่นสิมาเบิ่งงาน พอดีมื้อนี้เพิ่น เข้ามาก่อนก็เลยเอาน้ำออกบ่ทันนะครับนี่ น้ำยังหลายคัก เฮ็ดจั่งใดสายตัน สายน้ำเป็นตาตันแรงครับ โอ้ จะได้ปิดก่อนนะ เดี๋ยวปิดน้ำก่อนครับ ครับ กำลังได้ จก กำลังได้บวกหน่อยหนึ่ง ปลาข่อใหญ่ เอาออกบ่ทัน บ่รู้ว่าสิยังบ่นะครับ ย้านแต่ดินถม เพราะว่าเพิ่นจกเอาดินมา ถมเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยนะครับนี่ ลัดน้ำไว้ บัดนั้นก็จั่งสิเปล่งน้ำลงคืนครับ เปล่งน้ำกลับคืน นี่ก็มือใหม่นะครับนี่ มือใหม่ ผู้เพิ่นเคยขับประจำนั่นพอดี ยังสอก บ่แม่นสร้างครับยัง ยังไอ้ ทำใจกับการ ที่เพิ่น ไปจกสาคือกันนะครับพอดี น่าจะเป็นนายหน้านะครับเพิ่นว่า ไอ้ก็บ่อยาก ลบหลู่เพิ่นนะครับก็บ่แม่นเว้าอันนี้คือว่าเว้าให้สู่กันฟังนะครับ พอดีผู้เพิ่นขับรถ จกนะครับผู้เพิ่นเป็นเจ้าของรถเองเพิ่นขับ พอดีเพิ่นเขาไปจับปลานะครับบัดนี้แนมบ่เห็น มันเป็นคล้ายๆว่ามีแนวมาบังตานะครับ มือรถจกมัน วางลงไปซั่วเอาแอวขาดเลยนะครับ อยู่ก้นสาพู้นนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้มาจกนะครับนี่เป็นมือสำรองเพิ่นนะครับนี่มาจกแทน ก็แม่น กล่าวไปจั่งใดนะครับหรือว่าผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตเพิ่นรับรู้ก็ต้องขออภัยนะครับผมก็ แค่อยากเว้าสู่พี่น้องเราฟังนะครับว่า ผู้ที่เพิ่นขับรถคันนี้นะครับเพิ่น ยัง ยังไอ้ทำใจอยู่นะครับ กับการสูญเสียนะครับที่ผู้ที่เสีย เสียชีวิตไปนะครับเพิ่น ก็เลยให้มือใหม่มาจกแทน ยังบ่ทันมีไอ้ ท่านผู้ชมอยู่นะครับพอดีช่วงนี้มันแดดร้อนแรง มื้อแลงพู้นนะครับจั่งสิมีท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เขาก็รดข้าวโพดนะครับช่วงนี้รดข้าวโพด ช่วงแดดอ่อนอ่อนนะครับจั่งสิตุ้มโฮมกัน ถ้าต่างคนต่างยากนะครับก็บ่ได้ มาเล่นนำกันนะครับเฮ็ดเวียกไผเวียกมัน ทุกคนต้องมีอาชีพ ห้ามท้อนะครับ ท้อบ่ได้ ถ้าท้อนี่ ติดหนี้หนี้สิบ่เบิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิตกไปฮอดลูกฮอดหลานบ่ทนใช้หนี้แทน คุมื้อนี้เกิดขึ้นมาหัวเท่าบักแข้งก็มีหนี้ครับ เป็นหนี้แต่บ่ทันได้เกิดก็มี เป็นนำยุคนำสมัย อันตรายแรงนะครับ ครับโอ้กำลังงามเดี๋ยวช่วงที่มันงามๆเดี๋ยว ต่อคลิปอีกนะครับ ครับ ให้รถจกย้ายกอไผ่ให้นะครับเนี่ย ย้ายกอไผ่ไปปลูกหม้องใหม่ พอดีมันกีดฝั่งสาแล้วนะครับ ติดฝั่งสารถจกยืนยากก็เลยย้ายออกก่อนครับนี่ ตูดออกซะก่อน ตูดกอไผ่ ตูดออกซะก่อนครับ บัดนั้นจั่งเอามาปลูกไว้คือเก่า <laughs> พอได้ใช้ลำนะครับ พอได้ใช้ลำไม้ไผ่ ทางนั้นเหลือแต่แต่งฝั่งนะครับ ที่แรกว่าจะดึงออกให้มันใหญ่ ให้ใหญ่กว่านี้นะครับ ดึงทางนี้ออกไป แต่ว่าย้านมันใช้เวลาโดนนะครับ พอดีข้าวโพดมันก็งดน้ำหลายมื้อแรงนะครับ ก็เลยจะเอาส่ำนี้ก่อน ความกว้างของพื้นอยู่ประมาณหกเมตรกว่านะครับ ปากก็ประมาณสิบห้านะครับ วัดจากทางพู้นมาพี้ น่าจะยาวกว่าสิบห้าอยู่ แนมเบิ่ง แต่ว่าส่วนมากเก็บน้ำนี่ก็คือพื้นนะครับ ถ้าพื้นมันกว้างมันก็เก็บน้ำได้หลาย ที่แรกคำนวณเบิ่งนะครับ มันไอ้อันนั้นแรง มันบ่ได้ บ่ได้กันครับ ความลึกมันบ่ได้ ก็เลยว่าจะให้เพิ่นดึง ดึงฝั่งทางนั้นเสริมออกไปอีก อันนี้มันสิใช้เวลาอยู่ประมาณมื้อหนึ่งนะครับ ข้าวโพดก็ย้านมันน้ำบ่ทัน ก็เทิงมันเป็นแค่บ่อพักน้ำนะครับ บ่แม่นว่ารองรับน้ำ น้ำสานะครับ เอ้ย บ่แม่นรองรับน้ำฝน มันเป็นบ่อรองรับน้ำเพื่อว่าดูดน้ำลงมาใส่นะครับ เป็นบ่อพักน้ำ ดูดน้ำมาใส่แล้วก็ดูด ดูดน้ำไปใช้ ก็เลยคิดว่าบ่จำเป็นต้องใหญ่แรงก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้องกว้างแรงก็ได้